สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เพียงซื้อเข็มขัดหัวเข็ม BOG รุ่น B-10 สีน้ำตาลอ่อน แถมฟรีเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-05 ค่ะ และทางร้านแถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยนะคะ รุ่น B-10 ค่ะ ความยาวรวมหัว หนึ่งร้อยสิบห้า เซนนะคะ รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง สี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ หัวเข็มขัดค่ะ ผลิตจากวัสดุโลหะอัลลอยนะคะ แข็งแรงสวมใส่ง่ายค่ะ มีลูกเล่นสวยงามนะคะ สายเข็มขัดค่ะ ผลิตจากหนังสังเคราะห์นะคะ ใส่สบายระบายอากาศได้อย่างดีนะคะ มีลวดลายสวยงามค่ะ รุ่น B-05 ค่ะ ความยาวรวมหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนค่ะ รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง สี่สิบห้า นิ้วนะคะ หัวเข็มขัดผลิตจากวัสดุโลหะอัลลอยนะคะ ไม่เป็นสนิมไม่หักงอง่ายค่ะ สายเข็มขัดค่ะ ผลิตจากหนัง พี ยู คุณภาพดีค่ะ สามารถโดนน้ำได้นะคะ แช่น้ำได้ค่ะ ไม่ส่งกลิ่นเหม็น มีการตัดเย็บอย่างละเอียดค่ะ ช่องล็อกเป็นยางแข็งนะคะ ล็อกแน่นไม่หลุดไม่หลวมค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ รุ่น B-10 ค่ะ เพียงลูกค้าไขน็อตด้านหลังออกนะคะ ก็สามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้เลยค่ะ รุ่น B-05 ค่ะ เพียงลูกค้าดึงช่องล็อกนี้ขึ้นมานะคะ ก็สามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้เลยเช่นกันนะคะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ